กฐินสามัคคีขบวนนี้มาจากบ้านไกล มีจนคละปนกันไปทุกคนตั้งใจว่าจะมาร่วม
ขอเชิญเป็นเจ้าภาพทอดกฐินสามัคคีณวัดไผ่เลี้ยงถนนเพชรเกษมซอยหนึ่งร้อยสิบและหนึ่งร้อยสิบสองแขวงหนองค้างพลูเขตหนองแขมกรุงเทพมหานครวันอาทิตย์ที่ยี่สิบห้าตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสาม
นี่คือสปอตตัวอย่างจากเดอะทิด ดอทคอม
ขึ้นเก้าค่ำเดือนสิบสองถวายผ้ากฐินเวลา สิบสามนาฬิกาสิบเก้านาทีขอเชิญจองโรงทานงานทอดกฐินโทร ศูนย์ หก สี่ สอง เจ็ด เก้า หนึ่ง หนึ่ง แปด แปด และ ศูนย์ แปด ห้า หนึ่ง เจ็ด สอง เจ็ด เจ็ด สี่ เก้า
วันเพ็ญเดือนสิบสองน้ำก็นองเต็มตลิ่งเราทั้งหลายชายหญิงสนุกกันจริงวันลอยกระทง
สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ขึ้น สิบห้า ค่ำเดือน สิบสอง ขอเชิญทุกท่านร่วมสืบสานประเพณีลอยกระทงและหล่อไอ้ไข่ณวัดไผ่เลี้ยงเวลา สิบหกนาฬิกายี่สิบเก้านาทีทำพิธีเททองหล่อไอ้ไข่ขอพรขอโชคลาภในพิธีถนนเพชรเกษมซอยหนึ่งร้อยสิบและหนึ่งร้อยสิบสองแขวงหนองค้างพลูเขตหนองแขมกรุงเทพมหานครการกุศลถวายสังฆทานสะเดาะเคราะห์ปิดทองพระทอดพระป่าการกุศลจองร้านค้าภายในงานสนุกสนานกับรำวงย้อนยุคและทางวัดมีกระทงการกุศลจำหน่ายโทร
นี่คือสปอตตัวอย่างจากเดอะทิด ดอทคอม
ศูนย์ หก สี่ สอง เจ็ด เก้า หนึ่ง หนึ่ง แปด แปด และ ศูนย์ แปด ห้า หนึ่ง เจ็ด สอง เจ็ด เจ็ด สี่ เก้า
รำวงวันลอยกระทง รำวงวันลอยกระทง บุญจะส่งให้เราสุขใจ บุญจะส่งให้เราสุขใจ